สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัศน์มาเจอต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงค่ะนี่ คิดว่าสูญพันธุ์ไปซะแล้วนะคะ มาเจอนี่ค่ะหนึ่งต้นในพื้นที่ป่า เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวงค่ะ นี่ค่ะ นี่คือ เรียกว่าอะไรคะ ดอกหรือผลล่ะคะเนี่ยนะคะ เป็นที่ ไว้ดักแมลงมันเป็นพืชที่ กินสัตว์เป็นอาหารค่ะเขาก็จะผิดเนี่ยหม้อเรียกหม้อข้าวหม้อแกงลิงนี่ค่ะนี่นะ แล้วเขาก็จะมีฝาปิดนะคะ ฝาปิดเปิดนะคะ มีน้ำอยู่ข้างในนะคะล่อพวกแมลงลงไป พอล่อแมลงลงไปก็จะมีเมือกนะคะ ในการย่อยสลายพวกแมลงแล้วก็ดูดไปเป็นอาหารนะคะถือว่าเป็น พืช ที่กินสัตว์เป็นอาหารนะคะนี่นะคะนี่กำลังสวยเลยค่ะ แล้วก็เจอ ต้นเดียวใน <laughs> พื้นที่ตรงนี้นะคะ ทางเข้าป่านะคะ เห็นแล้วก็ ดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะตามหาเหลือเกินนะคะ ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่เพราะเป็นพืชที่เดี๋ยวนี้มีคนนิยมแล้วเขาก็จะมาขุดเอา ไป ขายนะคะ ให้กับผู้ที่ต้องการก็เลยทำให้ป่าของเรานี้นะคะ ไม่มี พืชชนิดนี้หรือมีก็มีน้อยมากนะคะ นี่คือลักษณะใบของเขานะคะ นี่ใบจะมี มือพันเกี่ยวเพราะเขาจะขึ้นพันกับต้นไม้นะคะ นี่ตัวนี้กำลังเริ่มจะออกเป็นผลค่ะ ที่จะรอดักแมลงนะคะ นี่นะคะ นี่คือลักษณะใบของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นกอใหญ่เลยนะคะ เป็นกอนะคะ เป็นกอ นี่ ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่มาเจอนะคะ ก็มีหลายนี่ก็เป็นที่ดักนะคะ รู้สึกว่าจะแก่แล้วค่ะ นี่แก่แล้วแก่แล้วนี่หลายหม้อเลยนะคะหม้อข้าวหม้อแกงของเขานะคะ ที่ไว้ดักนะคะ สัตว์ไว้เป็นอาหารนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาให้รู้จักต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ